ลูกเข้าวัดตั้งแต่ปี 2537 ตั้งใจนั่งสมาธิมาตลอด เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ที่ตั้งใจเรียนไม่ขาดเรียนเลย เพราะตระหนักถึงคุณค่าของการศึกษาวิชาธรรมกาย และพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตามาสอนลูกๆทุกวัน ทำให้ลูกๆได้ทราบความจริงของชีวิต ซึ่งมีประโยชน์มหาศาลต่อการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง จะนำไปสู่ความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ทำให้ชีวิตที่ผ่านไปแต่ละวันมีคุณค่ายิ่ง คุณยายของลูก เกิดเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2454 เสียชีวิตเมื่อ 4 กุมภาพันธ์ 2536 รวมอายุได้ 82 ปี ในบั้นปลายของคุณยายเป็นเบาหวานและถูกตัดขาไปข้างหนึ่ง
อ๋อ
สิ่งที่ทำให้ลูกมีความผูกพันและเป็นห่วงคุณยายมากก็คือ ในวัยเด็ก ที่ลูกยังเรียนหนังสืออยู่จนกระทั่ง จบระดับอุดมศึกษา เมื่อจะมีการสอบครั้งใด คุณยายก็จะพา ลูกไปบนเจ้าพ่อที่ย่านฝั่งธน
โอ้
พอสอบได้แล้ว คุณยายก็จะไปซื้อปลาช่อนเป็นๆแล้วก็นำมานึ่งทำเป็นปลาแปะซะนำไปแก้บน
อ๋อ โอ้
จะทำเช่นนี้นะเป็นประจำ จนกระทั่งลูกเรียนจบมหาวิทยาลัย สอบไปบนไป
โอ้โห
ลุงเนน ไม่ต้องแก้บนนะ ในช่วงปี 2536 ที่คุณยายเสียชีวิต ลูกยังไม่ได้เข้าวัดพระธรรมกาย จึงไม่ได้แนะนำคุณยายเรื่องสมาธิ และการทำศึกชิงภพ คุณยายเป็นคนใจบุญชอบไปทอดกฐินทอดผ้าป่าตามวัดต่างๆคุณยายมีพระคุณต่อลูกมากเพราะช่วยลูกทุกอย่าง จึงมีความรู้สึกว่ายังไม่มีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณของคุณยาย เคยฝันเห็นท่านหน้าเศร้า และเอามือปาดน้ำตา เรื่องของคุณยายจะอยู่ในความทรงจำของลูกเสมอ บางครั้งมีความรู้สึกอยากไปดูคุณยาย ไปเลยลูกไปเลย ดูให้ได้
ครับ
อยากตอบแทนพระคุณของคุณยาย อยากคุณยายมีความสุขในปรโลก แต่เราอยากให้คุณยายมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
จำกันได้ไหม
จำได้ครับ
ส่วนคุณตาของลูกตอนมีชีวิตอยู่มีอาชีพเป็นลูกจ้าง ร้านขายกะปิกุ้งแห้งน้ำปลา ต่อมาอายุ50 ปีป่วยเป็นอัมพาตอยู่ประมาณ5 ปี
โอ้โห
ละโลกไปเมื่ออายุ55 ปี
ครับ
น้องชายคนเล็กของสามี เสียชีวิตเมื่อวันที่31 ธันวาคม 2545 รวมอายุได้45 ปี ในวัยเด็กก็ปกติ แต่เมื่อจบการศึกษาระดับม.ต้นแล้ว สอบเข้าเรียนต่อที่ไหนก็ไม่ได้ จึงเกิดความน้อยใจคิดมากมองโลกในแง่ร้ายมีอาการทางประสาท
อ๋อ
ไม่สามารถทำงานใดๆได้ ต่อมาถูกรถชน ต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเวลานาน ทำให้หมดแรงขยับตัวไม่ได้เป็นเวลาหลายปี
โอ้
จึงเสียชีวิตในที่สุด
ครับ
ลูกเขากลับเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คุณยายมีวิบากกรรมใดจึงถูกตัดขา ละโลกแล้วท่านไปอยู่ที่ไหนคะ คุณตามีวิบากกรรมอะไรจึงเป็นอัมพาต5 ปี ละโลกแล้วไปอยู่ที่ไหนคะ คุณตาคุณยายได้รับบุญทุกบุญที่ลูกอุทิศให้หรือไม่เจ้าคะ น้องชายสามีเขามีวิบากกรรมอะไร ถึงเป็นโรคประสาท มาละโลกแล้วไปอยู่ไหน ได้มาเวียนประทักษิณรอบเจดีย์หรือไม่ พอตอนที่เขาละโลกยังไม่ครบ7 วันลูกได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวให้2 องค์ จารึกชื่อพระสังฆาธิการ1 องค์
ครับ
จารึกชื่อน้องชายสามี1 องค์เขาได้รับบุญในทันทีหรือไม่เจ้าคะ นี่คือคำถาม
ครับ
คุณยายถูกตัดขา เป็นกรรมในอดีตนะจ๊ะ ที่สั่งฆ่า โดยเน้นเฉพาะส่วน
อ๋อ
คือ ในชาตินั้น ท่านได้เป็นแม่บ้าน
ครับ
และก็ทำอาหารขาย
อ๋อ
เปิดร้านขายอาหาร
ครับ
ได้ไปจ่ายตลาด พอไปถึงตลาดก็ไปสั่งเนื้อมาปรุงอาหาร โดยสั่งเป็นพิเศษ คือส่วนที่เป็นน่องหรือขา
อ๋อ
ถ้าเป็นไก่ก็น่องไก่
อ๋อ
ถ้าเป็นหมูก็ขาหมู
ครับ
เพราะฉะนั้นพ่อค้าก็จะเก็บส่วนนี้ ซึ่งสั่งเน้นเอาไว้ให้ นอกเหนือจากส่วนอื่น
อ๋อ
ทำเป็นอาจินกรรม กรรมนี้จึงมาถูกตัดขาในชาตินี้เพราะมีส่วนสั่งฆ่า
โอ้
เอาตรงนั้นน่ะเน้นเป็นพิเศษ
ครับ
ไหนใครกินขาหมูมั่ง น่องไก่ น่องไก่อะ
ครับ
ไปเน้นสั่งหรือเปล่า
เปล่าครับ
อ๋อแล้วไป <laughs> ส่วนที่ฝันเห็นคุณยายมาร้องไห้น่ะ เพราะคิดถึงท่านบ่อยๆเลยเก็บเอามาฝัน เป็นความฝังใจที่สงสารท่านเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ความเป็นจริงนั้นคุณยายท่านไม่ได้มา
ครับ
เมื่อท่านละสังขารไปท่านก็วนเวียนอยู่7 วัน ซึ่งท่านดีใจมากว่า มีขาเดินได้
อ๋อ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปยมโลกโดยมีกายละเอียดของยายที่มีขา
อ๋อ
ไม่ได้ถูกตัดเหมือนกายมนุษย์นี่ท่านดีใจตรงเนี้ย
อ๋อ
พอหลุดพ้นมาเอ๊ะนี่เราหายแล้วนี่
อ๋อ
โอ้ยเราหายแล้วเอ๊ะทำไมขาเราดี
ครับ
ดีใจอยู่7 วันยมโลกเจ้าหน้าที่พามาแล้ว
ครับ
ก็เลยเดินตามเจ้าหน้าที่ไปเพราะมีขาเดิน
อ๋อ
และเมื่อไปถึงที่ พิจารณาโทษ พิจารณาบุญบาปแล้ว ปรากฏว่า ไม่มีกรรมหนักมากนัก มีแต่ฆ่าสัตว์เล็กๆเพราะความไม่รู้เพื่อนำไปแก้บน
ครับ
ก็คือปลานั่นแหละ
ครับ
นอกนั้นก็นึกถึงบุญที่ทำเอาไว้มีทอดกฐินพระป่าเป็นต้น และอีกประการหนึ่งพื้นฐานใจของท่านก็โอบอ้อมอารีอยู่แล้ว ทำให้กายของท่านผ่องใสขึ้น
อ๋อ
พญายมราชจึงให้นำไปส่งบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา
โอสาธุ
ไปเป็นเทพธิดาสายคนธรรพ์
อ๋อ
แต่ว่าวิมานของท่านยังเป็นเงินอยู่นะจ๊ะ
ครับ
มีสมบัติพอประมาณ ต่อมาได้รับบุญที่หลานทำบุญที่ส่งไปให้ ทำให้สภาพดีขึ้นกว่าเดิม วิมานก็ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ตามส่วนแห่งบุญ
ครับ
ส่วนคุณตาเป็นอัมพาตอยู่5 ปีก่อนละโลกเพราะ กรรมในอดีตนั้นน่ะ เคย เป็นพ่อค้า มีร้านขายของ ต่อมามีคนมาเปิดร้านขายของ ขายของคล้ายๆกับที่ตัวเองขาย
อ๋อ
เป็นของชำต่างก็ค้าแข่งขันกัน
ครับ
จากคู่แข่งก็กลายมาเป็นคู่แค้น
อ๋อ
ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อยๆคุณตาเลิกไปจ้างนักเลง ดักทำร้ายคู่แข่ง โดยทำเป็นว่าจะไปชิงทรัพย์
ครับ
นักเลงเหล่านั้นก็ ลุมซ้อมคู่แข่ง ทำให้คู่แข่งนั้นเป็นอัมพาตอยู่หลายปีแล้วก็ตาย
อ๋อ
เหมือนตัวเองในชาตินี้แหละ
โอ้
ตายแล้วจากชาตินี้ก็วนเวียนอยู่ระยะหนึ่ง เจ้าหน้าที่เขตซึ่งเป็นภูมิเทวา ก็ชี้ให้ไปเกิดเป็นมนุษย์
อ๋อ
และได้ไปเกิดใหม่แล้วจะต้องไปรับเศษกรรมเป็นอัมพาตตายอีกหลายชาติ
โอ้
นอกจากทำบุญใหญ่ๆคือหมายความว่าถ้าท่านเกิดมาในชาติต่อๆไป
ครับ
ถ้าท่านได้ทำบุญใหญ่หรือได้ปฏิบัติธรรม จนกระทั่งถึงธรรมกายนะ ถ้าถึงธรรมกายท่านก็จะพ้น
ครับ
วิบากนี้ แต่ถ้ายังไม่ถึงได้ทำบุญใหญ่บาปก็ตามไม่ทัน
ครับ
แต่ต้องเป็นบุญใหญ่นะ
ครับ
ตอนนี้ บุญไปคอยอยู่ ยังไม่ได้รับเพราะว่าท่านไปเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
น้องชายสามี เป็นโรคประสาท เพราะเศษกรรมสุราในอดีตชาติ
โอ้
ดีไหมสุรา
ไม่ดีครับ
โดยเป็นอย่างนี้เรื่องมีอยู่ว่า เวลากลุ้มใจเนี่ยก็จะหาทางออกโดยการดื่มเหล้า
โอ้
กลุ้มบ่อยๆก็ดื่มบ่อยๆดื่มบ่อยๆเลยติดเหล้าในชาตินั้น
ครับ ครับ
เวลาเมาก็ชอบชกต่อยทุบตีกัน ครั้งหนึ่งไปทุบตีเอาชายคนหนึ่ง โดยเพื่อนขี้เมามาช่วยกันรุมด้วย
โอ้
จนช้ำในตายในที่สุด ก่อนตายก็ ชายคนนั้นก็นอนหยอดน้ำข้าวต้ม
ครับ
อยู่ระยะหนึ่ง ชาตินั้นน่ะน้องชายสามีตายแล้วก็ไปตกนรก
โอ้
นี่เป็นเศษกรรมนะจ๊ะตามมาทันในชาตินี้
ครับ
เลยแค่เป็นโรคประสาท มาตายแล้วก็วนเวียนอยู่7 วัน ต่อมาพี่สะใภ้คือคนส่ง case study มาทำบุญอุทิศไปให้ทันทีเนี่ย
ครับ
ก็ได้รับบุญทันที ภายใน7 วันนั้น
โอ้
2-3 วันก็ทำบุญอุทิศให้
ครับ
รับบุญได้ทันทีกายก็สว่างขึ้น ไปเป็นอากาศเทวามีวิมานเป็นทอง
โอ้สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่อง case study หรือย่อ